สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้โปรแกรม MT4 กันนะครับ สำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งจะเริ่มต้น ลำดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งโปรแกรมกันก่อนนะครับ สำหรับโปรแกรม MT4 ในเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะต้องไปดาวน์โหลดนะครับตัวติดตั้งโปรแกรมแบบนี้ จากใน website ของแต่ละโบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถที่จะ ใช้โบรกเกอร์ A สมมุตินะครับ แล้วไปเอาบัญชีของโบรกเกอร์ B มาล็อกอินในโปรแกรมของโบรกเกอร์ A ได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่า บัญชีเทรดของโบรกเกอร์ไหนต้องเข้าไปเอาโปรแกรม MT4 ในโบรกเกอร์นั้น ซึ่งมันจะแตกต่างกับ โปรแกรมเทรดที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือหรือว่าพวกแท็บเล็ตนะครับ อันนั้นเนี่ยมันใช้แอปตัวเดียวกันได้ แล้วค่อยไปเลือกโบรกเกอร์อีกทีหนึ่ง แต่ตัวเวอร์ชันที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันไม่มีให้เลือกแยกนะครับ จะต้องไปโหลดเป็นของใครของมันเลยนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยท่านจะเห็นว่า มันหน้าตาของตัวติดตั้งอ่ะเหมือนกันนะ แต่ว่าชื่อโบรกเกอร์เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ ก็ผมก็จะเอามาให้ดู หลาย ๆ ตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ทุกคนก็สามารถไปเอาใน website ของแต่ละโบรกเกอร์ที่ทุกคนเปิดบัญชีไว้ได้ หรือผมอาจจะส่งให้นะครับ อยู่ในไฟล์แนบทุกคนก็สามารถที่จะโหลดลงมาในคอม แล้วทำการติดตั้งได้เลยนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างจากอันที่ผมไม่มีนะครับ ผมก็ไปหาไอตัวติดตั้งของโบรกเกอร์ที่ผมไม่มีเพื่อมาทำเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านดูนะครับ ซึ่ง ในขณะที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี้ โบรกเกอร์ไหนก็ได้ วิธีการติดตั้งวิธีการใช้งานมันเหมือนกันหมดนะครับ ยกตัวอย่างผมจะทำการติดตั้งตัวนี้นะครับ ถ้าไฟล์มันมาหน้าตาเป็นแบบนี้ แปลว่ามันยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ มันจะมีเขียนเลข 4 อันนี้ของ MT4 นะครับ ถ้าเกิดเราไปโหลดมาแล้วมันเขียน 5 แบบนี้ อันนี้ของ MT5 นะครับ ก็ให้สังเกตนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด เวลาไปโหลดจากใน website มันจะมีเวอร์ชันสำหรับ Windows นะสำหรับ iOS Android หรือว่า Mac OS นะครับ แต่สำหรับเครื่อง MacBook เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่รองรับนะครับ ฉะนั้นดีที่สุดสำหรับ ในเวอร์ชันคอมพิวเตอร์เนี่ยให้ใช้ ของ Windows นะครับ ทีนี้วิธีติดตั้งครับดับเบิลคลิกครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ สังเกตไหมครับ ตรงนี้มันจะมีโลโก้ที่เป็นชื่อของ แต่ละโบรกเกอร์อยู่นะครับ เสร็จแล้ววิธีการครับ ให้ทุกคนมากดที่ Setting ตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ จริงๆมันกด next เลยก็ได้นะ แต่ผมชอบให้ทุกคนทำ setting ก่อนเพราะอะไร นะครับ กด setting เสร็จแล้วให้ติ๊กถูก เอาตรงนี้ออก เอาเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะครับ ไอ้ตรง installation folder เนี่ยไม่ต้องไปย้ายมันนะครับ มันจะต้องอยู่ ในโฟลเดอร์ ของโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ เราเอาเครื่องหมายถูกตรงนี้ออก แล้วกด next ครับ แล้วก็รอนะครับ ตรงนี้นะครับ ไอหน้านี้มันอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ที่ผมดาวน์โหลดมาแล้วมันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในดาวน์โหลดกันนะ ยกเว้นเราไปเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปมันก็อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปนะครับนั้นตรงนี้ผมปิดแล้วนะโอเค ถ้าทุกท่านสังเกตนะครับ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้เผอิญว่าเมื่อกี้ผมลืมขยับขึ้นไป มันมาแล้วนะครับ เป็นไอคอนตัวนี้นะครับ ตัว ไอคอนตัวนี้ Meta Editor 4 ตัวนี้ ลบทิ้งหรือลากทิ้งขยะไปได้เลยนะครับ แต่ว่าผมลบไม่ทันแล้ว ตอนนี้เวลาติดตั้งโปรแกรมเสร็จนะครับ มันจะ เด้งขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ หน้านี้นะครับที่มันเด้งขึ้นมาครับ มันเป็นหน้าที่เขียนว่า Open an account แต่จริงๆมันไม่ใช่ นะครับ จริงๆมันไม่ใช่ อันนี้มันเป็นหน้าล็อกอินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ทุกโบรกเกอร์เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีเขียนชื่อโบรกเกอร์นะครับ ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้ข้างหลังนี่คือเซิร์ฟเวอร์ก็คือ Live 04 05 06 หรือว่าจะเป็น demo อะไรพวกนี้นะครับ เขามีเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเอาไว้สำหรับ เหมือนกับแบ่งลูกค้า ถ้าลูกค้าเยอะๆเนี่ยเขาต้องเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เพื่อมารองรับลูกค้าก็คือ มีเขาเรียกว่าประเภทบัญชีที่มาเปิดกับโบรกเนี่ยเยอะเซิร์ฟเวอร์ก็จะเยอะนะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ demo เนี่ยจะเป็นการเปิดบัญชีสำหรับการเทรดด้วยเงินจำลองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ลองเปิด demo ให้ดูก่อน ต้องบอกงี้นะครับ บางโบรกเกอร์ อาจจะไม่สามารถเปิด demo หรือบัญชีเงินจำลองจากในโปรแกรม MT4 ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ได้ จะต้องไปเปิดจากใน website ของเขาเท่านั้น แต่โดยส่วนใหญ่มักจะเปิดในนี้ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราทำไปแล้วเปิดไม่ได้แสดงว่าโบรกเกอร์ที่เราใช้อยู่ครับ เขาไม่อนุญาตให้เปิดบัญชี demo ในโปรแกรม MT4 ก็ต้องไปเปิดใน website นะครับ ส่วนบัญชีจริงไม่มีทางนะครับ ที่จะเปิดพวกที่เป็นไลฟ์พวกนี้ ไม่มีทางที่จะเปิดในโปรแกรม MT4 ได้เลย จะต้องไปเปิดจากใน website ของโบรกเกอร์เท่านั้นนะครับ นั้นเวลาเราจะมาล็อกอินเนี่ยนะครับ ให้เราชำเลืองมองด้วยว่าตอนนี้เราใช้ MT4 ของโบรกเกอร์อะไร ข้างหน้าคือชื่อโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ชื่อโปรแกรมครับ MT4 แบบนี้นะ มันต้องตรงกันนะ เราไปเอาบัญชีของโบรกอื่นมาล็อกอินไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลอง กด next ดูก่อนนะครับ อันนี้เปิดได้โบรกนี้เปิดได้นะครับ กด next ปุ๊บ ผม back ให้ดูก่อนนะ ก็คือเราเลือกเซิร์ฟเวอร์เป็น demo นะครับ แล้วก็กด next มันจะเป็นหน้านี้ครับ select account type ก็คือเลือกประเภทบัญชี มันจะมีให้เราเลือก 3 อันนะครับ existing trade account ก็คือบัญชีเทรดที่เรามีอยู่แล้ว ทั้งจริงและ demo นะครับ แต่ว่าบังเอิญเมื่อกี้เราไปเลือกเป็น server demo ถูกไหมแล้วกด next มา ดังนั้นมันต้องเอาเลขของ demo กับ password มาล็อกอิน แต่ทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ เรายังไม่มีบัญชี เราก็ไม่ต้องมาเลือก existing trade account นะครับ อันที่2เนี่ย new demo account คือเปิดบัญชี demo ใหม่ อย่างผมบอกครับ อันที่3เนี่ย new real account เนี่ย เปิดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ทุกโบรกเขาไม่ให้เปิดในนี้นะครับ หรือเปิดได้ไม่รู้นะ แต่เราไม่มีใครเปิดในนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเปิดบัญชี demo ก่อนนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็กด next แล้วก็ลองสักพักหนึ่งนะครับ เอาละ ผมไม่รู้มันจะกรอกข้อมูลแล้วจะเปิดได้ไหมนะ พอดี เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ตรงอีเมลเนี่ยมั่วได้เลยนะครับ จริงๆเบอร์โทรนี่ก็มั่วได้นะครับ 089999 ตรงนี้จริงก็เป็นบวก66นะครับ ข้างหน้าต้องเป็นประเทศ รหัสประเทศ 66 เราจะเอาเบอร์สวยแค่ไหนก็ใส่ไปเลยครับ 999 9999 ไอ้ I agree นี่ไม่ต้องเลือกนะครับ แสดงว่าผมมากดผิดอันอีกแล้วนะครับ อันเนี้ยมันเปิด demo ใน MT4 ไม่ได้นะครับ ถ้าของใครมันขึ้น next นะครับ กรอกข้อมูลน่ะจนมันเป็นสีขาวแล้ว ถ้ามันเป็นสีแดงแสดงว่าเรายังกรอกข้อมูลไม่ครบ มันรู้นะ หรือว่ากรอกข้อมูลผิดอยู่เห็นไหม ถ้าเป็นสีขาวทั้งหมดแล้วเนี่ย มันต้องมีให้เลือก มันอาจจะไม่มีให้เลือกหรอก แต่ว่ามันต้องกด next ได้ อันนี้ไม่จำเป็นต้อง I agree นะครับ เพราะอันนี้เป็นการ subscribe จดหมายข่าวต่างๆ ไม่ต้องนะครับ คือถ้าของใครกด next ได้กดไปเลยนะ แต่เดี๋ยวผมจะทำเคสของการที่จะต้องไปเปิดบัญชี demo ในเว็บไซต์ของโบรกเกอร์ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในเว็บไซต์ของโบรกเกอร์แล้วนะครับ แต่ละโบรกหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเพียงแต่ยกตัวอย่างแล้วทำให้ดูเฉยๆนะครับ ทุกท่านก็ต้องลองหาดูแต่ละโบรกมันอาจจะเอาไปไว้ตรงไหนก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่อย่างนี้แหละ ดาวน์โหลดนะครับ ผมก็กดดาวน์โหลดนะครับ โบรกบางโบรกมันก็วางเมนูไม่เหมือนกันนะครับ จะเป็นตัวอย่างนะครับ มันก็จะให้เราเลือกครับ ดาวน์โหลดอะไร MT4 MT5 นะ MT5 คือ MT5 นะครับ MT4 ก็คือ MT4 ก็แล้วแต่เราจะพูดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ เห็นไหมบางทีก็จะมีให้เลือกสำหรับ Windows นะ Mac OS iPhone iPad Android Tablet ซึ่งเราไปกด iPad ในคอมมันก็ตลกถูกไหม เราใช้คอมอยู่ แต่ถ้าเราเล่นเข้าเว็บไซต์จากมือถือ แล้วเรากดตัวนี้มันก็จะเด้งไปหน้าโหลดแอปนั่นเองนะครับ ผมก็จะกด MT4 แล้วก็ Windows นะครับ เอาแล้วแต่ทีนี้ ผมมีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้ว อ๋อ ผมมาผิดแล้วไม่ไรถือว่าพาทุกคนมาดูการ ดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับ จริงๆว่าจะพามาเปิดบัญชี demo ลืมนะครับ อันนี้คือการพูดใหม่ อันนี้คือการมาดาวน์โหลด MT4 นะครับ ของผมมันมีดาวน์โหลดแล้วนะ ก็กดดาวน์โหลดอะไรไปนะครับ ขึ้นอยู่กับ ในคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนใช้โปรแกรมอะไรเป็นตัวดาวน์โหลดนะครับ อย่างผมเนี่ยมันชื่อ IDM นะครับ Internet Download Manager นะครับ มันก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันหรอกแล้วแต่ของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ผมส่งไฟล์ติดตัวติดตั้งให้ก็ง่ายไม่ต้องมาดาวน์โหลดนะครับ โอเค ผิด เดี๋ยวเราไปดูการเปิดบัญชีนะผิดแต่ไม่เป็นไรผิดแต่ได้ความรู้เรื่องกลายเป็นได้เรื่องของวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมไปซะงั้นนะครับ เราก็จะมาดูตรงบัญชีอย่างนี้ แต่ละโบรกแต่ละเว็บหน้าตาไม่เหมือนกันนะย้ำอีกรอบหนึ่ง เราก็มาตรงบัญชีครับแล้วก็บัญชีทดลองเทรดนะครับ บางทีภาษาไทยมันก็เขียนแล้วก็งงๆนะครับ บัญชีทดลองเทรด เราก็หาก่อน จริงๆผมก็มีแล้วนี่นะนี่ไง นะครับ213วิธีการก็คือ copy แต่ผมลืมไปผมจะสอนเปิดใช่ไหม ของ MT4 อยู่นี่นะครับ MT4 อยู่นี่ ไหนดูซิเปิดยังไงกดตรงนี้ครับ เปิดบัญชีทดลองซื้อขาย โบรกอื่นไม่รู้อยู่ตรงไหนลองหาดูแล้วกันแต่มันก็จะประมาณนี้ เลือกประเภทบัญชีก่อนนะครับเลือกสกุลเงิน leverage เลือกเท่าไหร่ก็ได้นะครับมีเยอะสุดเท่าไหร่ก็เอาไปก่อนนะครับ1 ต่อ 1,000ก็ได้ มีให้เลือกเงินด้วยนะครับว่าจะเอาเงินเท่าไหร่เป็นเงิน demo นะเอาสัก10,000ละกันแล้วกดส่ง เสร็จแล้วนี่มันก็จะส่งไปที่ อีเมลของผมเรียบร้อยนะครับ มันส่งมาที่เมลผมแล้วนะครับโดยหลักไม่ว่าจะเป็นบัญชีจริงหรือ demo เวลาเขาส่งมาให้เราเนี่ยเขาจะแจ้งให้เรา อยู่3อย่างด้วยกันนะครับ1ก็คือ MT4 login ก็คือเลข MT4 ตัวนี้บางโบรกก็ผมก็ไม่รู้เขาจะเขียนอะไรแต่สังเกตนะครับมันก็คือเลขแบบนี้นะครับบางโบรกมันคือขึ้นต้นด้วยเลข1เลขอะไรไม่เหมือนกันนะครับ แต่นี้ยาวเฟ้ยเลยนะครับ แล้วเขาก็จะให้รหัสผ่านมาครับ password ครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้เดี๋ยวเราไปว่ากันทีหลังนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมมือใหม่ผมยังไม่ค่อยสอนเปลี่ยนหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็ลืมอีกนะครับ เราไม่เปลี่ยนจะได้หาจากในอีเมลได้ อย่างที่3ครับเขาจะให้เซิร์ฟเวอร์มาเราก็ต้องดูว่าเวลาเราล็อกอินเนี่ย เราต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์อะไร ตัวนี้เซิร์ฟเวอร์จะเป็น demo 02 นะครับ จริงๆวิธีง่ายสุดก็คือ กดลากคลุมแล้วก็กด Ctrl C ครับก็คือ Copy เนาะหรือใครไม่ถนัดก็คลิกขวา แล้วก็เลือก Copy แต่มันช้านะ กด Ctrl C เร็วกว่านะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวผมจะเอาไปล็อกอินนะ เมื่อกี้พอผมปิดไปนะ มันก็เด้งขึ้นหน้านี้ เอาว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าไอ้หน้านี้มันเด้งขึ้นยังไง เราจะกดที่เมนูไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ login to trade account ซึ่งมันแปลว่า login ไปที่บัญชีเทรดนะครับ มันก็จะขึ้นหน้า login มาแบบนี้ ซึ่งไม่เหมือนกับตอนแรกอันเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยบอกว่าอันเมื่อกี้คืออะไรนะครับ login to trade account ครับ เราก็เลขเมื่อกี้มาวางนะครับ ผมก็ Ctrl V password กลับไปดูซิ นี่ copy ง่ายสุดครับ คุมแล้วก็ Ctrl C เสร็จแล้วก็ Ctrl V วาง เซิร์ฟเวอร์อะไร demo 02 ใช่ไหม เราก็เป็น demo 02 อยู่แล้วนะ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ save account information มันก็จะ save ให้อัตโนมัตินะครับ กด login ครับ ให้สังเกตมุมล่างขวาตรงนี้ที่เมาส์ผมขยับ สังเกตไหมครับ ตอนนี้เป็นตัวเลขวิ่งวิ่งอยู่ เห็นไหม
Incoming mail.
วันนี้วันเสาร์ซะด้วยที่ผมอัด ดังนั้นผมก็จะสอนเปิดปิดออเดอร์ไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ยังไม่สำคัญมาก ถ้าล็อกอินได้ใส่รหัสถูกต้อง password ถูกต้องอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เราอินเทอร์เน็ตเราไม่หลุด มันจะต้องเป็นประมาณนี้สีเขียวสีแดง แล้วก็ต้องมีตัวเลขวิ่งวิ่งอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเราล็อกอินพลาดหรือ password ผิดมันต้องขึ้นว่า invalid account หรือ error หรืออะไรสักอย่างก็คือให้สังเกตที่มุมล่างขวาตรงนี้นะครับโอเคอย่างนี้ผมต่อแลนนะมันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะประมาณนี้แหละนะครับโอเคล็อกอินเรียบร้อยครับล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับไฟล์ login to trade account นะครับโอเคทีนี้ลืมพูดนะครับว่าแล้วบัญชีจริงล่ะนะครับ เราจะดูเลขบัญชีเทรดกับรหัสผ่านยังไง บัญชีจริงอะครับ เราก็กดเปิดที่เว็บไซต์ของโบรกเกอร์อยู่แล้ว บางโบรกเกอร์ก็สมัครปุ๊บ ยังไม่ต้องอัปโหลดเอกสาร ไม่ต้องส่งเอกสารอะไรทั้งสิ้นนะครับ เขาก็ให้เลข MT4 มาเลย ซึ่งก็เข้าไปดูจากหน้าเว็บไซต์ของโบรกเกอร์ได้ หรือบางทีมันก็ส่งอีเมลมาแบบเนี้ยนะครับ ก็ต้องสังเกตว่ามาทางอีเมล หรือเขาให้เราตั้งรหัสตั้งแต่แรก และเขาก็จะแสดงเลข MT4 อยู่ในหน้าเว็บไซต์นะครับ เราก็ล็อกอินเข้าเว็บไซต์ของโบรกเกอร์ไปแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ดูเซิร์ฟเวอร์ดูอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไปล็อกอินแบบนี้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าตอนนี้เราล็อกอิน บัญชี demo อยู่นะครับ หรือเราอาจจะล็อกอินบัญชี Live หรือบัญชีจริงอยู่ เราอยากจะล็อกอินเป็น demo แต่นี้ผมล็อกอิน demo เดี๋ยวผมจะล็อกอินเป็น Live Account ให้ดูนะครับ ก็คือสามารถสลับในการล็อกอินไปหลาย ๆ บัญชีได้ทั้ง demo บ้าง Live บ้างก็ได้นะครับ สมมุติอย่างคนที่ฝึกใช้โปรแกรมเนี่ย ก็ควรจะล็อกอินเป็น demo ให้สังเกตที่ด้านบนนะครับว่าเป็น demo หรือเปล่า เพราะในช่วงที่ฝึกเนี่ย เมื่อเราใช้บัญชี demo หรือเงินจำลองเนี่ย เราสามารถกดลองผิดลองถูกได้ไม่เพราะไม่ใช่เงินจริงใช่ไหมครับ ให้เราได้ฝึกใช้โปรแกรมให้คล่อง ก็สังเกตด้านบนตรงนี้ครับว่าเขียนว่า demo หรือเปล่านะทีนี้สมมุติเราจะสลับจาก demo เป็น Live หรือ Login Live Account อยู่จะสลับเป็น demo นะครับ เราก็กดที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Login to Trade Account เหมือนกันเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะต้องเอาเลข Login มาใส่ Password มาใส่ แล้วก็ต่างกันแค่เซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเองนะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกครับว่า เราก็ต้องไปดูอาจจะในอีเมลหรือใน website ว่าบัญชี MT4 ของเราเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์เลขอะไรก็ต้องเลือกให้ตรงนะครับ เราก็ไปเอามาใส่แล้วกดล็อกอินแบบเนี้ยมันก็จะสลับไปสลับมาเป็นทั้งจริงหรือ demo ซึ่งหน้าตาโปรแกรมทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่ข้างบนตรงนี้แหละกับเป็นเงินจำลองกับเงินจริงนะครับงั้นเดี๋ยวเราจบเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมและการล็อกอินโปรแกรมในคลิปแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปที่2เนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีการใช้โปรแกรมในเมนูต่างๆนะครับ เอาเท่าที่สำคัญสำคัญสำหรับมือใหม่ที่คิดว่าเราจะต้องใช้ในการเรียนแล้วก็ในการเทรดเบื้องต้นก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ